โอ้
หลบได้ไหมเนาะ
สวัสดีครับ สบายดีเด้อ Hello everyone
สบายดีสบายดีพี่น้อง
สวัสดีทุกๆคนครับ ตอนนี้เราออกมาจาก
พิษณุโลก
พิษณุโลก เรามุ่งหน้าไปแพร่ทุกคน แต่ว่าเห็นบรรยากาศแบบนี้แล้ว ก็ต้องหยุดถ่ายภาพสวยๆให้ดูกันเลยครับ คือพวกผมจะไม่เน้นขึ้นถนนใหญ่เนาะทุกคน เพราะว่ามันไม่ได้เห็นอะไร ก็เลยลัดเลาะมาตามทุ่งนาตามภูเขา สวยงามมากที่ว่าที่ผ่านมาแล้วไม่ได้เก็บภาพมาให้ดูกันก็เยอะครับ แต่ตรงนี้ก็คือแบบ เอ้ยคล้ายๆอัตตปือนะพี่ใหม่
พี่ใหม่ก็ว่าคล้ายๆเนาะ
สวยมากทุกคน
ต่างแค่ว่าที่นี่ถนนมันจะแบบ
แล้วถนนนี่แบบโอ้โหขั้นเทพ
ถนนไทยโคตรดีดีมาก
ไปทุกคน เดี๋ยวไปกันต่อครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดแพร่ทุกคนเข้าภาคเหนือแล้วอากาศเริ่มเย็นแล้วไปกันเลย
เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวซ้าย ยินดีต้อนรับเฮ้ยสู่ร้านประตูล้านนามีภาษาลาวพร้อม เมืองแพร่น่าอยู่
อ๋อ นี่เป็นแค่ป้ายเฉยเนาะ
ค่ะ
พี่คิดว่ามีอะไรให้ดูแบบ เป็นแค่ป้ายโชว์
ป้ายแล้วก็ธงชาติไทย เขาเขียนภาษาลาวด้วยนะข้างหลังเมื่อกี้พี่ไม่อ่าน
เห็นอยู่ แพร่แล้วทุกคน ไปกันต่อ ทุกคนตอนนี้เราขี่รถ ขึ้นมา บนถนนลอยฟ้า จังหวัดแพร่ครับ ก็จะมีไร่ข้าวโพดเป็นเขานูนๆไร่ข้าวโพด อุ้ยแต่เขาทำไร่ข้าวโพดแบบ สูงเนาะ
ค่ะ
แต่เขาเก็บเกี่ยวมันน่าจะลำบากอ่ะ
อันนี้ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ใช่ไหมคะ
ไม่รู้เหมือนกันแต่เม็ดมันก็ใหญ่อยู่นะ แล้วบ้านคนอยู่ข้างบนเขานู่น
บรรยากาศดี
แบบบนเขานู้นก็มีบ้านคน ไปทุกคนเดี๋ยวเรา ขี่รถไปเรื่อยๆว่าไปดูว่าจะมีอะไรข้างหน้ามั้ง เดี๋ยวขี่ไป
ข้างหน้าเนาะ
ชมดูข้างหน้าก่อน อ๋อนั่นเป็นเขื่อน
ใช่ค่ะ
เก็บน้ำ
วิวดี
โอ้ร้านนี้ก็มีโต๊ะ ถนนลอยฟ้าประเทศแพร่ทุกคน วิวสวยขนาด โหเขาทำไอ้นี่เนาะ ข้าวโพดอยู่บนเขาอ่ะ สวยมากทุกคน บ้านคนอยู่บนดอยนู้นนะเนาะ
ใช่ค่ะ
อันนั้นบ้านคนหรือว่าบ้านผักบ้านคนเนาะ คงไม่ใช่เถียงหรอกมั้ง เถียง
บ้านคนเถียงคนนั่นแหละ เอาไว้เข้ามาทำไร่เขามีที่พัก บางอันก็บ้านจริง
โอ้โห อยากนั่งตรงนี้จังเลย
ๆนั่งไหมล่ะ สูงมาก
เดี๋ยวไปเล่นกันเนาะ
ค่ะ ข้างซ้าย โคตรสวยอ่ะ
โอ้โห ที่เห็นสวยๆนี่คือข้าวโพดน่ะ
ข้างบนนี้มีแต่รีสอร์ทคาเฟ่อะ โอ้โห สวยอ่ะเนาะ แต่ว่าเขาปลูกแต่ข้าวโพดอ่ะ
ข้าวโพดข้าวโพด แต่เพราะว่าดูตามนู้นมันมองมันสวยมันไม่เหมือนข้าวโพดแล้วอะเนาะ
อ่าฮะ
ไปดูใกล้ๆอะข้าวโพดถ้าดูไกลๆอะ ไม่เหมือนข้าวโพด ทุกคนที่เห็นตามยอดเขาเนียนๆนี่คือข้าวโพดทั้งนั้นเลยเด้อ เรื่องขับรถไว้ใจพี่ได้ โอ้โห
โอ้ยใจหายใจคว่ำ
ทุกคน ตอนนี้ เราขี่ผ่านขึ้นมาบนถนนลอยฟ้าเนาะแล้วก็มีจุดชมวิว แล้วพวกผมก็ขี่รถขึ้นมาบนจุดชมวิว ทุกคนผมยังไม่รู้เลยว่ารถผมมาขึ้นมาได้ไงแบบทางเห็นว่านะขึ้นมาแบบชันมาก
พี่ให้ดู
ปีใหม่แบบปีใหม่กลัวปีใหม่กลัวปีใหม่ลงเดินแต่โอ้ย เฮ้ย
ขนลุกอะคิดดูพี่จอนนี่ขนลุก
ขอ เออ แต่ขอชมหน่อยนะ ขอชมหน่อย
รถคันนี้แรงมากพี่จอนนี่
ขอชมหน่อยเออสุดสุดสุดยอดอ่ะ
พี่น้องใครสิซื้อก็ซื้อเด้อ
ไม่คิดว่าจะขึ้นได้
ADV
โอ้โหรับประกันได้เลยลุยขนาด
แห้งอันนี้ไม่มีสะดุด
ถ้าเราขึ้นแบบทางเมื่อกี้นี้ได้นะคือเราไม่กลัวแล้วเราไปได้รอบโลกอ่ะ
ขาลงพี่ขับลงคนเดียวนะพี่หนุ่มไม่ขับ เพราะว่ารถมันจะได้เบาๆโหสวยจริงสวยมากค่ะ
เอาแล้วภูทับเบิกมาแข่งกันได้ไหมนี่ ฝนมาแล้วครับทุกคน ฝนก็ไม่กลัวหรอก ทุกคนวิวดีสุดๆ ตรงนู้นจะเป็นถนน ตรงนู้นจะเป็นถนนลอยฟ้าที่ผมขี่กันมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะ แล้วก็ขึ้นมาบนนี้ โอ้โหวิว360องศาทุกคน ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร โอ้โหสุดยอดมาก วิว360องศาจริงๆทุกคน
บรรยากาศดีแฮง พี่น้อง เปลี่ยนหน้ากากก่อนลงข้างล่าง
ถ้า ไม่ร้อนนะเรากางเต็นท์ได้เนาะ แต่มัน ร้อนเกิน
ไม่ได้แพงนะคะกางเต็นท์ คืนละ200ต่อคนค่าสถานที่ แต่ของเราต้องเตรียมมาเอง เขาเห็นในกล่องว่างามเนาะพี่น้อง แต่แบบว่าในตัวจริงแบบงาม งามที่แบบว่าเฮาบ่อยากกลับลงไปนะพี่น้องบ่อยากละสายตา จังหวัดแพร่เด้อพี่น้องอันนี้เขาเอ่นว่าเส้นที่เขาขี่รถขึ้นมาเขาเอ่นว่า ถนนลอยฟ้าจังหวัดแพร่ ตอนนี้กำลังสิลงแล้ว
ชันมากทุกคน โอ้
หลบได้ไหมเนาะ
เบรกเอ๋ยเบรกรถเจ้าจงดีต่อข้า ทุกคน ตอนนี้เราออกมาจากจุดชมวิว 360 องศาที่เราขึ้นไปที่แบบว่า มหาอัศจรรย์ความชันเนาะ เราลงมาแล้วเราก็ ขับรถมาตรงวิวสวยมากทุกคน เดี๋ยวให้ดูถนนแบบโอ้โห คิดว่าอยู่เมืองนอก นี่ดูดิ เข้าโค้งวืบไปโน่นวืบ วิวแบบสวยแบบเป็นภูเขาโล้นๆโอ้ เดี๋ยว ปีใหม่กำลังดูแผนที่ครับ ว่าเราจะไปไหนกันต่อ ทุกคน สวยงามมาก ที่ทุกคนเห็น เนียนๆอยู่บนภูเขานี่คือข้าวโพดทั้งนั้นเลยนะทุกคน โอ้แม่เจ้า
สวยจริงๆ สวยมาก
โอ้สวยมากสวยมาก คลิปนี้ก็ ถ่ายต่อจากที่ผมถ่ายเมื่อวานนี้นิดนึงเนาะทุกคน เมื่อกี้นี้ผมขึ้นไปขี่รถขึ้นไปข้างบนบ้านหมู่บ้านที่อยู่บนดอยนู่นสูงสูงมาก เดี๋ยวเข้าไปดูในช่อง น้องปีใหม่สาวลาวใต้เด้อทุกคนหมู่บ้านในหุบเขา สำหรับคลิปนี้ผมก็ ฝากภาพวิว บรรยากาศไร่ข้าวโพดสวยๆไว้แค่นี้ก่อนครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมการเดินทางพวกผมครับ ชอบก็กดไลค์ถูกใจก็ยิ้มครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอให้ทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีความสุขครับบ๊ายบาย